สวัสดีครับ ผม ARTY DIY นะครับ วันนี้ผมอยู่กับแบรนด์ THAKITEC อีกเช่นเคยครับ วันนี้ผมอยู่ในซีรีส์ XTR Pro นะฮะ ตัวนี้ชื่อรุ่นนะครับจะเป็น TK-Pro-W850 นั่นเองครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยนะครับ แต่อันดับแรกกล่องเครื่องมือแน่นอนครับ สวยเลยเป็นพลาสติกเกรด PP นะครับ สามารถ stack ซ้อนกันได้ แล้วก็หิ้วได้ทั้งข้างบนและด้านล่างเหมือนเดิมเลยครับ อ่ะ เรามาแกะดูกันนะฮะ แน่นอนครับจากแบรนด์ THAKITEC นะครับเปิดมาอันดับแรกเลยนะ ตัวนี้ก็จะเป็นคู่มือของเขานะครับ ก็สามารถสแกนนะครับ Line @THAKITEC นะครับหรือว่า Facebook นะครับ THAKITEC ครบครันเรื่องเครื่องมือช่างนะครับ ตัวนี้ก็สามารถติดตามข่าวสารเขาได้นะ ว่าเขามี product อะไรออกใหม่นะครับ มีโปรโมชั่นอะไรเด็ด ๆ ประมาณนี้นะครับ คู่มือก็แน่นอนครับเป็นภาษาไทยนะ แล้วก็จะมีบอก product ของเขานะครับว่าทางแบรนด์ของเขาเนี่ยมีอะไรบ้างในแต่ละซีรีส์นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่แท่นชาร์จก่อนเลยดีกว่า แน่นอนครับแท่นชาร์จตัวนี้นะครับจะเป็นขั้วแบบ DY นะครับตัวนี้ให้มาทั้งหมด 2 แอมป์นะครับท่านผู้ชมประมาณนี้เลยนะฮะแน่นอนครับแบตเตอรี่นะฮะอยู่ในซีรีส์ THAKITEC XTR Pro นะครับ Up Power Plus นะครับ4 แอมป์ 21 โวลต์นะครับตัวนี้การเช็คสถานะตัวนี้ผมบอกเลยนะ ที่ผมเคยรีวิวไปผมชอบมากสวยจริงนี่ดู มันวิ่งแบบนี้เลยนะครับ มันวิ่งแบบเป็นแบบ หยดน้ำไปนะฮะแล้วก็เดี๋ยวมันก็จะหยุดแล้วก็เต็มนะฮะอันนี้ไม่เต็มดีนะแบตเตอรี่ขาดอีกนิดนึงนะครับ ประมาณนี้ ยังไม่ได้ชาร์จเลยนะครับ สวยนะ แล้วเวลาชาร์จมันวิ่งกลับด้วยนะครับ ตัวนี้นะ อย่างที่ผมที่เคยทำไปในช่องนะครับ ที่เป็นไขควงกระแทกอ่ะที่ผมให้ดูนะครับ เป็น insert อ่ะสวยแน่นอนครับตัวนี้ แล้วตัวนี้ก็จะมีของแถมมาด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรกันบ้างนะ อันดับแรกเลย สายสะพายครับ เห็นแวบๆจาระบีอย่างแน่นอนครับ ชุดบล็อกต่างๆนะฮะตัวนี้ชุดดอกไขควงครับ แล้วก็มีลูกบล็อกมาให้ด้วยนะ เดี๋ยวผมดูก่อนว่ามีกี่อันนะครับท่านผู้ชมโอ้โหเยอะจริงเดี๋ยวแกะมาดูเลย เทเลยดีกว่านะฮะสะใจเลย ลูกบล็อกนะครับให้มาทั้งหมด 6 ขนาดนะครับ เดี๋ยวผมดูให้ว่าเริ่มที่เบอร์ไหนนะครับ โอเค ก็จะมีเบอร์ 14 ครับ 17 ครับ 19 ครับ 18 ครับ 21 ครับ และ 22มิลลิเมตรครับ แล้วก็มีหัวตัวนี้มาให้ด้วยนะครับ เป็นหัวแปรง 12.7มิลลิเมตรออก 6.35มิลลิเมตรแบบนี้เลยครับ แล้วก็มีชุด O-ring และ pin นะฮะ1ชุด แล้วก็จะมีตัวดอกสว่านก้านหกเหลี่ยมนะครับ3ตัวครับ ก็จะมีตัวเบอร์ 4 เบอร์ 5 และเบอร์ 6 เป็นดอกสว่านเจาะเหล็กครับท่านผู้ชม แล้วก็มีตัวดอกคาร์ไบมาให้ 1 ตัวนะครับ ตัวนี้ก็ของแถมถือว่าเยอะเลยนะครับ ก็มีดอกสว่านหกเหลี่ยมมาให้ด้วยโอเคเลยนะครับ แล้วมาดูเครื่องมือของเขาครับ ตัวนี้บอกก่อนนะครับ ผมได้เอาไปใช้งานก่อนแล้วนะ ก่อนที่จะมารีวิวให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับ ผมเอาไปลอง test เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการถอดน็อตล้อรถยนต์นะฮะหรือว่าเอาไปใช้ทำงานเปลี่ยนผ้าเบรกกับจานเบรกรถยนต์ของผมนะ ผมเอาไปลุยมาแล้วลองดูนะครับจะมีริ้วรอยในการลุยนะ แต่อันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าของเขาเนี่ยมีอะไรกันบ้าง แน่นอนครับ อันดับแรกเลยกระทัดรัดนะฮะตัวนี้นะครับเป็นตัว 850 นิวตันเมตรที่กระทัดรัดมากๆครับ compact ดีแว็บแรกนี่จับนี่ผมชอบเลยเพราะว่าตอนที่ผมเปลี่ยนเบรกนะท่านผู้ชมตัวเนี้ยมันก็สั้นแล้วใช่ไหมแต่ก็ยังติดตรงคอม้านิดหน่อยนะครับติดตรงเบ้าโช้คอะตรงน็อตโช้คนะครับตัวนี้นะครับ body จะเป็น PA6 GF30 นะครับแล้วก็ตัดสลับเส้นสายออกมาแบบนี้เลยประจำแบรนด์ของเขานะสวยๆเลยนะครับตัวนี้จะมาในสีเทาดำเขียวนะครับท่านผู้ชมแล้วก็จะมี texture ประมาณนี้เลยนะฮะโอ้ผมชอบนะสวยดีไอ้ตรง grip ตรงนี้นะครับผมบอกเลยตอนที่ใช้ทำงานเนี่ยจับถนัดมากๆครับท่านผู้ชมดีเลยนะครับตัวสีดำตรงนี้ที่เห็นจะเป็น grip ยาง TPU ทั้งหมดเลยนะครับก็ถือว่าหนึบเลยล้อมมาถึงตรงนี้เลยนะ แล้วก็ด้านบนตรงนี้ครับแต่ว่าด้านหลังตรงนี้นี่จะเป็นพลาสติก PA6 นะครับส่วนด้านหลังนี้ก็จะมีเหมือนแผ่นสแตนเลสพวกนี้นะครับประมาณนี้นะติดเอาไว้เงาๆแบบนี้เลยนะก็สามารถแบบว่าน่าจะเอาแม่เหล็กมาติดได้แต่ตัวนี้ไม่มีแม่เหล็กนะลองดูไม่มีแม่เหล็กครับก็อาจจะต้องหาแม่เหล็กมาแปะได้เพื่อดูดพวกหัวไขควงนะครับเพราะว่าตัวนี้มันใส่ 6.35 มิลได้ด้วยอันนี้คือดีมากๆครับแล้วถัดมาที่ด้านล่างครับตัวนี้นะช่องใส่แบตเตอรี่ของเขานะครับก็จะมีรูระบายอากาศของบอร์ดวงจรประมาณนี้เลยแล้วก็มีตัวใส่ clip belt นะครับขั้วแบตเตอรี่เขาจะใช้เป็น DY นะครับงานประกอบผมถือว่าโอเคนะครับแนบสนิทดีถือว่าดีเลยงานประกอบนะครับผมว่าลองมาใช้ขันคลายแรงๆขันเข้าแรงๆไม่มี body แบบงอกแงกนะบางตัวที่ผมเคยจับเนี่ยรู้สึกเวลาเราอัดเข้าไปที่นิวตันสูงๆเนี่ยเหมือน body มันจะแยกแต่ตัวนี้ไม่เกิดอาการนั้นครับแล้วด้านบนตรงนี้นะครับเป็นปุ่มปรับโหมดนะครับตัวนี้นะครับจะมีขันเข้า2โหมดนะครับเบากับแรงนั่นเองส่วนขันออกก็มี2โหมดเช่นเดียวกันครับก็คือโหมด Reverse Self Stop กับโหมดปกติครับถัดมาด้านบนตรงนี้เป็นสวิตช์นะเห็นไหมร่องรอยอารยธรรมตอนไปทำงานนะครับมันก็จะมีแบบคราบเศษฝุ่นคราบจาระบีอะไรติดเนี่ยผมเพิ่งเช็ดออกไปนะแต่ยังไม่หมดดีนะครับสวิตช์เขาเนี่ยถือว่าโอเคนะครับตอนกดใช้งานเนี่ยสามารถควบคุมนะได้เลยเอาเบาเอาแรงได้ดีมากๆแล้วการปรับซ้ายขวาทำได้ดีเช่นเคยครับถัดมาด้านบนตรงนี้นะครับจะเป็นโลโก้แบรนด์ของเขานะครับ THAKITEC XTR Pro นะครับรุ่น TK Pro W850 ตัวนี้เป็นมอเตอร์ brushless นะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นรูระบายอากาศนะครับ1จุด2จุด3จุดนะครับด้านบนไม่มีละด้านบนก็จะมีลวดลายประมาณนี้ฮะแล้วก็จะมียางตัวนี้นะครับเป็นกิมมิคของเขานะก็ดีนะเวลาทำหลุดมือหรือไปหม่งพื้นอย่างเงี้ยไอตัวนี้มันก็จะช่วยรับ absorb เข้าไปด้วยนะครับทำให้ตัวเครื่องเนี่ยไม่ได้รับการกระแทกแบบเต็ม 100% นะฮะและด้านนี้ครับก็จะเป็นตัวรุ่นของเขานะครับ THAKITEC XTR Pro อย่างที่ผมบอกนะครับหัวจับดอก 12.7 มิลลิเมตร850 นิวตันเมตรในการขันคลายนะฮะรอบการใช้งานนะครับ0ถึง 2,800 รอบต่อนาทีอัตราการกระแทก0ถึง 3,500 ครั้งต่อนาทีนะครับประมาณนี้เลยก็ไม่มีอะไรมากครับสำหรับ THAKITEC นะก็รูระบายอากาศเหมือนกับอีกฝั่งครับน็อตตัวเครื่องจะเป็นหัว Torx T10 นะครับหรือว่าหัวด้าวนั่นเองนะส่วนด้านหน้าหัวกะโหลกตรงนี้นะครับก็จะเป็นอลูมิเนียมนะครับทำสีดำมาดุๆเลยนะครับเป็นดำด้านนะครับเนี่ยผมไปเล่นมาละไปเจอชนกับตัวโช้คนะครับด้านล่างตรงคอม้านะครับมันก็เลยเป็นรอยเลยอารยธรรมร่องรอยนะครับแต่ดีมากๆจริงๆตรงนี้นะผมบอกเลยขนาดตัวสั้นยังชนนะรถผมเนี่ยถ้าเอาตัวยาวนะผมว่าเข้าไม่ได้แต่ตัวนี้ผมจบงานได้สบายเลยครับในวันนี้นะก็เลยแบบว่า happy นะโอเคเลยส่วนด้านหน้าครับหัวจับดอกเป็น 12.7 มิลลิเมตรนะครับแต่ยังมีรูด้านใน 6.35 มิลนะครับเพื่อเอาไว้ใช้กับพวกดอกไขควงนะครับ 6.35 มิลหลายๆคนอาจจะชอบเอาไปทำเป็นไขควงกระแทกแรงบิดสูงๆนะครับเพื่อในการขันเข้าหรือขันคลายลงไม้เนื้อแข็งอะไรประมาณนี้นะผมเองก็ชอบแนวๆนี้นะครับก็คือ หนักๆไปเลยนะฮะดันสกรูยาวๆกันนะครับประมาณนี้ด้านหน้าตรงนี้ครับเป็นไฟนะครับ LED 1 ดวงนะครับก็จะเป็นดวงแบบนี้นะครับจะไม่ได้มี reflector ช่วยกระจายออกด้านข้างนะครับเพราะฉะนั้นลำแสงอาจจะเป็นดวงเหมือนที่ผมเคยใช้งานทั่วไปครับก็โดยรวมไม่มีอะไรครับตัวนี้กระทัดรัดมากๆเดี๋ยวลองชั่งน้ำหนักกันดูก่อนนะครับว่าน้ำหนักตัวเปล่าของเขาเท่าไหร่และรวมแบตเท่าไหร่ครับซึ่งแบตเตอรี่ที่ให้มาในเซ็ตก็จะเป็นตัวนี้ครับ 4 mAh เนาะเดี๋ยวมาลองชั่งน้ำหนักกันครับ หลังจากชั่งน้ำหนักไปแล้วนะครับมาใส่แบตฟังเสียงกันนะครับ ป๊าบใส่เข้าไปไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูไฟส่องสว่างกันก่อนนะครับว่าสว่างแค่ไหนนะตัวนี้ก็จะประมาณนี้ครับออกแสงนวลๆหน่อยนะจะไม่ได้พุ่งเป็นลำแสงแบบแรงๆนะตัวนี้จะแบบ soft ๆนวลๆหน่อยนะครับประมาณนี้สำหรับตัว THAKITEC นะฮะลองฟังเสียงที่เกียร์1ครับนี่นะฮะเกียร์1ฝั่งนี้จะเป็นระดับแบตเตอรี่นะครับอันนี้คือระดับความแรงนะครับจะปรับได้2ระดับนะ1กับ2นะครับโอเคเกียร์1นี่ขนาดเอาไปใช้งานหนักๆมาแล้วนะครับก็ยังถือว่านุ่มเลยนะ เกียร์2ครับ อันนี้ก็วีดเลยนะ โอเคแล้วมาดูขันคายครับอันดับแรก reverse self stop ประมาณนี้ครับ ยาวๆเลยครับ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวลองดูนะครับว่าสวิตช์เนี่ยมันจะไล่ได้กี่ระดับนะครับ5ระดับครับสำหรับสวิตช์ตัวนี้ของ THAKITEC นะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาลองวัดรอบกันซะหน่อยครับว่าเกียร์1กับเกียร์2เขาเนี่ยรอบอยู่ที่เท่าไหร่กันบ้างนะครับเดี๋ยวมาวัดรอบกันที่เกียร์1กันเลยนะครับ เกียร์1นะครับจะนิ่งอยู่ประมาณ 1,988 RPM ครับ ต่อไปเกียร์2ความแรงสูงสุดครับ ครั้งที่1นะครับนิ่งอยู่ 2,459.9 RPM ครับครั้งที่2ครับ 2,461.3 RPM ครับครั้งที่3ครับ 2,457.7 RPM ครับตัวนี้ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวมาลองกันนะครับสำหรับ THAKITEC XTR Pro ตัวนี้นะครับรุ่น TK Pro W850 นะตัวนี้เคลมเอาไว้ 850 นิวตันเมตรนะครับน่าจะเป็นขันคลายแหละนะฮะก็โดยรวมตัวนี้ถือว่าเป็นรุ่นกลางของเขานะกระทัดรัดดีนะครับน้ำหนักไม่ได้มากใช้ได้ตัวนี้ถือว่าจับถนัดมือเลยตัวนี้จะเป็นน็อต M20 นะครับหัวบล็อกเบอร์ 30 มิลลิเมตรนะครับโดยผมจะใช้ของตัวนี้เข้าไปนะครับความแรงสูงสุดแช่ไว้สักประมาณ 10 วินาทีนะครับอาจจะบวกลบนิดหน่อยแล้วเอาตัวมันเองลองขันคลายดูนะครับว่าออกไหมถ้าออกที่กี่วินาทีแล้วระบบ Reverse Self Stop หยุดได้หรือเปล่าประมาณนั้นนะครับ 1 2 แถมด้วย สกรูผมเริ่มบิดแล้วเนี่ยหัวบล็อกก็เริ่มละเดี๋ยวต้องเริ่มเปลี่ยนละ นะครับ เป็น ความแรงขันเข้าสูงสุดนะครับแช่ไว้ประมาณ10วินาทีเหมือนกันอาจจะบวกลบนิดหน่อยนะครับ1 2โอเคนะครับทีนี้ก็จะเข้าไปแล้ว ด้วยความแรงสูงสุดที่มันสามารถทำได้สำหรับตัวนี้นะ เดี๋ยวเราจะมาลองโหมดขันคลายครับ โดยการใช้โหมด Reverse Self Stop นะ ลองดูนะครับออกที่กี่วิ แล้วถ้าออกเนี่ยมันหยุดทันไหม อ่ะตัวนี้ก่อนเลยก็ได้ครับ1 2 4 วินาทีครับแล้วก็หยุดทันนะมือผมยังกำสวิตช์นะครับ โอเคอยู่หยุดทันนะครับ นี่ได้อยู่ อ่ะอีกตัวหนึ่งนะครับลองกันดู1 2ประมาณ4วินาทีเหมือนกันครับแล้วก็หยุดได้ทันอยู่นะครับโอเคเลยประมาณนี้ก็ใช้ได้ แต่จุดสังเกตตัวนี้ Reverse Self Stop มันอาจจะไม่ได้กระชับมากนะครับเนื่องจากถ้าตัวบล็อกที่มันเริ่มมีแรงบิดที่สูงเนี่ยมันจะมีระยะเวลาในการหยุดนิดนึงแล้วก็บวกกับถ้าตัวน็อตที่มันแกว่งหรือแม้กระทั่งตัวหัวบล็อกที่มันแกว่งนะครับมันมีผลต่อการหยุดหมดเลยนะฮะอันนี้ก็แจ้งไว้ให้ทราบก่อนนะครับฮะเรามีโปรเจกต์เดี๋ยววันนี้ผมจะเปลี่ยนจานเบรกกับผ้าเบรกนะครับแต่ว่าอันนี้ผมจะลองตัว THAKITEC ตัวนี้ก่อนนะตัวนี้ครับ TK Pro W850 นะครับเรามาลองถอดน็อตล้อรถยนต์ดูนะผมว่ายังไงมันก็สบายๆครับสำหรับตัวนี้นะเหลือๆเลยสำหรับงานช่วงล่างทำเปลี่ยนเบรกเปลี่ยนจานของ Vios ผมเนี่ยผมว่ายังไงก็หมูเดี๋ยวเรามาลองดูกันครับอ่ะตัวแรกก่อนเลยเดี๋ยวใช้ Reverse Self Stop นะครับ แต่ผมว่าน่าจะหยุดไม่ทันเพราะว่ามันแกว่ง1 2โคตรไวครับอันนี้ผมปล่อยนิ้วออกก่อนนะ พอดีผมต้องถอดล้อออกมาเลยนะครับเพราะว่าจะเปลี่ยนเบรกกับเปลี่ยนจานเนาะเปลี่ยนผ้าเบรก อันนี้ตัวที่ต้องต่ออะแดปเตอร์นะครับท่านผู้ชม1 2เนี่ยหยุดไม่ทันครับนะมันแกว่งมันเลยไม่หยุดโอเค นะครับ แต่ผมหยุดมือเองดีกว่า สบายครับนะ ออกหมดครับ เยี่ยมอ่ะมาดูกันอีกข้างครับเดี๋ยวจะหาว่าออกข้างเดียวหรือเปล่านะอันนี้ตัวแรกเลยตัวที่มันเป็นอะแดปเตอร์นะครับ สบาย กับน็อตล้อรถยนต์นะผมว่า reverse self stop สำหรับผมไม่ค่อยสำคัญนะ เพราะผมหยุดมือเองได้นะท่านผู้ชม น็อตบางตัวเป็นสนิมก็อาจจะต้องแบบแช่นิดนึงนะครับ ประมาณนี้นะครับ ออกหมดแล้วนะสบายสบายท่านผู้ชมเอาละครับเดี๋ยวเรามาสรุปกันนะครับสำหรับบล็อกกระแทกไร้สายจากแบรนด์ THAKITEC ในซีรีส์ XTR Pro นะครับตัวนี้จะเป็นชื่อรุ่น TK-Pro-W850 นะครับเป็นบล็อกกระแทกไร้สายแรงบิดขันคลาย 850 นิวตันเมตรครับตัวนี้ผมบอกเลยนะเท่าที่ได้ลองจับและลองใช้งานก่อนจะทำ Review นะครับผมบอกเลยประทับใจ1นะฮะในเรื่องของความกระทัดรัดครับพกพาสะดวกน้ำหนักเบาไม่ได้หนักจนเกินไปแต่ยังให้ประสิทธิภาพในการทำงานที่ดีอยู่นะครับและที่สำคัญตัวนี้นะผมบอกเลยของแถมเขาเนี่ยค่อนข้างคุ้มนะและอย่างได้กล่องเก็บเครื่องมือสวยๆแบบนี้เลยนะครับตัวนี้นะผมบอกเลยเฉพาะแค่ค่ากล่องนี่ก็หลายร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมจริงๆแล้วเขามีหลาย option ให้เลือกครับขนาดตัวเปล่าเนี่ยราคายังแบบโอ้โหสุดยอดมากๆครับราคาดีเลยสำหรับตัวนี้นะและในการใช้งานนะครับตัวนี้ผมบอกเลยว่าทำรถเนี่ยถอดน็อตล้อรถยนต์สบายนะครับน็อตที่ยึดคอม้าคาลิเปอร์นะครับพวกจานเบรกอะไรต่างๆพวกคาลิเปอร์เบรกเนี่ยสบายครับถอดได้โอเคเลยนะก็ตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์สายพ่อบ้านแม่บ้าน DIY นะครับหรือการใช้งานซ่อมรถของตัวเองนะครับไม่ว่าจะเป็นรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์นะครับผมบอกเลยว่าซ่อมได้เพลินมากๆครับสำหรับตัว THAKITEC ตัวนี้นะครับเรื่องของราคานะตัวนี้เราบอกกันเลยนะครับตอนนี้นะถ้าเป็นตัวเปล่าไม่มีแบตเตอรี่นะราคาจะอยู่แค่เพียง870 บาทเท่านั้นเองครับตามรูปเลยนะได้กล่องได้ถุงผ้าด้วยเป็นยังไง870 บาทได้กล่องตัวนี้ผมบอกเลยนะหลายร้อยนะครับมันเป็นกล่องไซส์ L นะครับไม่ใช่ไซส์ M นะท่านผู้ชมไซส์ L ครับหลายร้อยผมพูดเลยนะแล้วก็อีก option หนึ่งนะครับก็คืออย่างที่ผมนำมา Review ตัวนี้นะครับเป็นแบตเตอรี่ 4 mAh ราคาจะอยู่แค่เพียง 1,360 บาทเท่านั้นเองครับก็คือได้ตามนี้ที่ผมมา Review ให้ท่านผู้ชมดูเลยส่วนอีก option หนึ่งนะครับแบตเตอรี่ 6 mAh นะครับ1ก้อนราคาจะขยับเป็น 1,460 บาทชุดนี้ก็ถือว่าคุ้มนะหลายๆคนมีคำถามนะครับว่าระหว่างแบต4กับแบต6ต่างกันยังไงแบต6คือตัวนี้ครับมันจะเป็น3 parallel นะครับแต่สำหรับตัวนี้คือแบต4 mAh ก็คือ2 parallel นะครับถ้าให้แนะนำนะถ้าสายบ้าพลังอย่างผมนะผมชอบตัวนี้มากกว่าตอบโจทย์กว่าครับแต่แล้วแต่คุณผู้ชมเลือกใช้เลยนะเน้นเบาก็4 mAh เน้นพลังก็6 mAh ครับหรือจะเป็น6 mAh 2ก้อนราคาก็จะอยู่ 1,860 บาทนะครับ แล้วตัวนี้เลย 4MR 2 ก้อน 1,620 บาท ชุดเนี้ยผมว่าเป็นชุด value นะ คือคุ้มมากๆ แล้วผมบอกเลยสินค้าหมดครับ ยังไม่เข้าเลยตัวนี้นะ เพราะว่าคนสั่งกันเยอะมาก คุ้มนะฮะ 1,620 บาท แต่ได้แบตเตอรี่ 4MR 2 ก้อน เอาเป็นว่าถ้าใครมีแบตเตอรี่ Third Party นะครับที่เป็นขั้ว DIY อยู่แล้ว แล้วอยากจะมาลองเล่น THAKITEC ดูนะครับ ผมก็แนะนำเป็นตัวเปล่าก็ได้นะครับ เปิดใจให้แบรนด์นี้ดูนะครับ เราจะรู้ว่าสินค้าที่ทาง THAKITEC นำเข้ามาจำหน่ายนี่นะครับ โอเคเลย ใช้ดีนะครับ ตอบโจทย์มากๆ ก็ยังไงแล้วสำหรับท่านที่สนใจนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมบอกเลยมีรุ่นพี่ใหญ่ล่าสุดของตัวซีรีส์บล็อกกระแทกนะครับ มารีวิวอย่างแน่นอนตัวพันนิวตันครับ อดใจรอได้เลยไม่นานแน่นอนครับ แต่สำหรับวันนี้ถ้าใครที่อยากจะซื้อนะครับ สามารถสั่งซื้อได้ที่พิกัดการสั่งซื้อในรายละเอียดคลิปได้เลยนะครับ หรือสามารถสั่งซื้อได้ที่ YouTube X Shopee YouTube X Lazada นะครับในตะกร้าของช่องผมได้เลยสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณมากที่เข้ามารับชมและกดติดตามกันนะครับ รีวิวผิดพลาดประการใดกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ